กราบสวัสดีพวกนัก stream ทั้งหลายอยู่กับบังซินและลาวจากช่อง MAOKUMA Channel เราอยู่กันใน map Fiction Battleground สร้างโดยใครวะ แบบนี้นะครับเป็น map น้องคนไทยนะครับ ซึ่งมีผลงานมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเอ่อพวกแอนิเมชันใน The Strong กง Strongest อะไรนะฮะเป็นทีมนี้นะครับที่มาทำ Battleground เป็นของตัวเองนะฮะ คนเล่น สองพัน เลยนะเว้ย ยอด visit ไปล้านเจ็ดแล้วอ่ะ โดยตัวดังๆในตอนนี้นะครับ ก็จะมีโอคารุนวัยรุ่นไข่หายนะครับ จากดันดาดันนั่นเอง มี game pass ไหมพี่ early access อุดหนุนน้องมันหน่อยละกัน พอดีน้องเขาบอกว่าลองมาเล่นดูนะครับว่า test ดูว่าแบบตึงขนาดไหนกันเชียวไง ถ้ามีดันดาดันแบบนี้ก็ต้อง map Anime Design map ที่มีตัวละครอนิเมะนะฮะให้เราเลือกซื้อได้มากกว่าพันตัว เข้ามาใน map ทุกคนจะเจอกับโซนต่างๆมากมายหลายอนิเมะมากๆเลยนะฮะต้องเดินไปใกล้ๆแบบนี้ก่อนนะครับตัวละครมันถึงจะปรากฏเนาะสามารถ teleport ไปยังโซนต่างๆได้ด้วยนะครับและแน่นอนฮะดันดาดันเราก็มีว้าไปเลยนี่ตัวละครจากดันดาดันเต็มนะครับชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นได้เลยกด E กด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้แบบฟรีๆนะแบบชอบหรือเปล่าถ้าถูกใจเอ้ยแม่งซื้อเลยดีกว่านะฮะซึ่งเซตนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับอืมมันก็จะบอกราคาเลยนะฮะราคามันปรับเปลี่ยนทุกวันเนาะ Robux แม่งไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้นะครับไม่เปลี่ยนราคาทุกวันเลย ก็มาดูราคาจริงๆได้นะโดยการกด purchase ตรงนี้นะครับดีสามเก้าห้านะครับและมาเดินคลิปนี้แจก หนึ่งพัน Robux เช่นเคยนะครับเพียงตอบถามว่านะฮะทุกคนชอบตัวละครอะไรจากอนิเมะเรื่องดันดาดันนะตอบคำถามอย่าลืมใส่นะครับชื่อ Roblox ของเราด้านหลังด้วยนะแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Anime Design Collection นะครับเพื่อลุ้นรับ หนึ่งพัน Robux นั่นเองกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยและไปดูกันว่าแบบนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะแต่งตัวเป็นวัยรุ่นไข่หายโอคารุนหดหู่กันด้วย Let's go เข้ามาในตัวเกมแล้วผู้ชมครับมาแล้ววัยรุ่นไข่หายโอคารุนเว้ย map สวยนะเนี่ยเฮ้ยมีบิลบอร์ดด้วย อ่าอาจจะได้เห็น Anime Design ขึ้นเดี๋ยวลองไปขอน้องมันดูว่าแบบได้หรือเปล่าเฮ้ยมีสนามมีสนามเด็กเล่นด้วยอ่ะโอเค ไม่เป็นแล้วโอคารุนกูจะเป็นเด็กเออรอดวงเอาเข้าไม่ได้เอามาดูที่มีพลังอะไรบ้างตอนนี้นะฮะมีโทโบนะครับก็คือวัยรุ่นยาย speed กับอะไรวะเนี่ยสมอลกายคือตัวอะไรวะดูกูหน่อยดิมีสองตัวให้เล่นและตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟวีนะยังไม่ไปห่วงเขาเดี๋ยวเขาลุมตีนกูตายขอ spawn dummy ก่อนนะฮะไหนลองดูที่พลังนี้ตัวอะไรวะเจาะช่วย เว้ย จุ๊บปั๊บโชละโอเคท่าหนึ่ง อืม มาจากตัวไหนวะเนี่ย <laughs> กูจำไม่ได้มันมาจากดาดาดันเหรอหรืออะไรขออีกทีคลิกประหลาดปั๊บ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 ชัวอืมเอาเรื่องเท่อยู่แล้วเนี่ย แปลงร่างได้ไหมเนี่ยแปลงเกตไหนลองดูดิเราแปลงร่างได้ไหมกด G ชวบ โอเคยังไม่มี <laughs> ยังทำไม่เสร็จเหมือนจะ เปิดเปิดได้แต่เหมือนจะวิ่งเร็วขึ้นนิดนึง โอเคเราจะไปดูยายโทโบกันดีกว่าคุณยาย speed นะมาดูต่อยปกติกันก่อนท่านผู้ชมพับชุละปะอืม combo ลื่นไหลดีจับปุ๊บนี่แล้วก็ โอเค จ้าอืมโอเคจริงผมชอบแบบกด skill แล้วมันใช้เลยเนาะอันนี้มันต้องกด skill ก่อนแล้วก็กดใช้อีกทีนึงนะครับอย่างที่นี้นะครับขวานลูกเตะขวานยางยืด ชัวอืมหูยโอคารุนลากปกติมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอว่าไม่น่าใช่นะ ท่าสาม ชัวอุ้ยโอ้ยโคตรเท่ เอาเรื่องจัดท่าสี่ดิ ชวับอืมเฮ้ยโอ้ what the hell the hell no อีกที ยัดกำแพงหายไปเลย แบบนี้ก็ต้องดู Awakening ของเขากันแล้วมาเปิดร่างไผ่หายหดหูว่ะ นี่มันพลังที่สุดยอดไปเลยโอ้ย แจ็คเอาเรื่องโคตรเท่และมีเพลงด้วยไงมาแล้วจ้าชุบชับชูเล่ skill แรกกันดีกว่า เฮ้ย เอ้าโอ้น่าจะเป็นเคาน์เตอร์นะ skill สอง อุ้ยเดินเดินเดินชูวับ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 ปัดดอกออนไลน์โอ้โห เท่ขนาดนั้นเลย skill สาม หักคอนิดนึงแล้วก็เดินจูบหน้าเดินโอ้โห โอ้ยโอ้ย นี่มัน พลังคุณยายแก่ speed skill สี่ จบ ใหญ่เคเฮ้ย เอาเรื่องโอ้โห slam แล้วก็ยัดหน้าออนไลน์อ้าว เท่เกินอยากดู skill แรกอะพี่แต่แต่หมดแล้ว <laughs> ขออีกทีนะฮะแม่งโคตรเท่เลยหักคอก่อน อืมนี่แหละพลังที่สุดยอดไปเลยใจ จะพับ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  พลังซึเกะชื่อ เมื่อเอ้ยเคาน์เตอร์น้องปั๊บ ว้าวยัดหน้าอุ้ยโอ้โอ้ my god อุ้ยสุดยอดเคเจโอ้ยมีเอามีแอนิเมชันด้วย บ้าเกินเกมนี้บ้าเกิน เฮ้ยโหดเกินชอบมากอันยิ่งกันติเดียยิ่งชอบอือหือ สุดโหด นี่แหละโอคาลุนไอ้น้องอยากกลับบ้านเลยว่าโหดหูเหลือเกิน <laughs> ยันหน้าออนไลน์หนุ่ม หงายเงือบไปดิและนี่แหละโอคาลุนเดี๋ยวเราไปเล่นเซิร์ฟปกติไหมอยากรู้เหมือนกันว่ากูแบบจะฆ่าใครได้สักคนไหมเพราะว่าไอ้จริงบังซินเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเก่งแนว Battleground เท่าไหร่นะโอเคไปดูเซิร์ฟปกติกันดีกว่า let's go มาแล้วหนุ่มมาแล้วมาใครจะหัวกูบ้างนี่มาดิ ใครจะฮับฮับฮับ ยัดหน้าเลย จะเฮ้ยโอ้ไม่โดนเคาน์เตอร์ จะเคาน์เตอร์เออ จัดเลยยัดเลยแล้วก็ขวดกันไปชูละปาไปอ่ะดิ้นดิ้นดิ้นโอ้โดนลุมโดนโดนสกามแล้วโอคารุนโอคารุนตัวจริงนะกูเนี่ยใจเย็นน้อง น้องใจเย็นน้อง น้องยำพี่โอ้ยเละเลยโอคารุน <laughs> กูจะเคาน์เตอร์สักหน่อยกูตายโอ่งแล้วท่านผู้ชมมามารอเคาน์เตอร์หน่อยมีมีใครเข้ามาแล้วเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยหนุ่มไม้หนุ่มมันโอ้ยโอ้ยมโหลากากลายเป็นโอคารุนชวบมันนันตีอยู่ด้วยไงมาตี โอ้โอคารุนโดนแล้วโดนมโหลากายำตีน no พี่ please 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 โอ้โหเต็มหน้ากูเลย แล้วใครอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้ยมันก็เอารัวๆเลยเนาะเฮ้ย ปล่อยให้กูได้เล่นบ้างพี่ชาย โดนเขายำตีนรัวเลย ไม่เกรงใจตัวจริงบ้างเลยนี่โอคารุนตัวจริงนะเนี่ยโจ ว้าวยัดหน่อยละกันหนุ่มชูแวบ อะไรทำอะไรเอ้ยเกมนี้มันต้องกด skill เว้ย จริงๆน่าทำให้กด skill ปุ๊บแล้วออกเลยดีกว่านะก็ไม่รู้เหมือนกันจะแวบพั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 บแล้วก็ยัดเลยพัวเอาไปหนึ่งไป let's go รอตีก่อนรอกวนตีก่อนไอ้หนุ่มเออยัดกูมายัดมาไม่กลัวอย่าให้พี่เปิด <laughs> อย่าให้พี่เปิดตีได้ก็พอ ร่างหดหูของจริงอ่ะจอโอ้โหโดนกูโดน cancel อย่างนี้เลยเลยโอ้โห โคตรโหด พอ skill มันต้องกดสองทีแล้วมัน ไม่รู้นะ จากคนที่เล่นไม่เป็นอยู่แล้วแม่งเล่นยากเข้าไปอีก ใจเย็นพี่โอ้โหเต็มหน้ากูเลยมันมี emote ไหมเนี่ยเฮ้ย emote ที่คุ้นๆวัยรุ่น TikTok <laughs> เว้ย พอเถอะ อย่าเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยพี่และโอ้และซื้อ emote ได้ด้วยอ่ะลองดูลองดูนะฮะอยากเสีย Robux <laughs> อยู่ๆก็อยากเสีย Robux ไว้โกโจเฮ้ยเจอโกโจ โกโจเพื่อนซัดเลยซัดโกโจก่อนเลย เอาไม่โดน เอ้ยโดนแล้วฟูเข้าไปมาโกโจ โกโจซัดลุยจับป่ากูอยากได้ตีกูอยากได้ตีน้อง โอ้โอ้โดนโกโจตัดขาโดนโกโจตัดขาแล้ว ป้องกันกูกดป้องกันแล้วมันไม่ป้องกันให้กู มา ติดเสาไปดิโกโจก็ต้องเจออิตาดูริยูจิ ตัวลงนี้แบบอะไรเนี่ย ไอ้หนุ่มขวดหน่อยดิขอขวดหน่อย อือเอาเอาเอาแล้วกูมาโผล่ตรงนี้ได้ไงมาดิจ้าจานไปแล้วก็ ultimate เฮ้ยหักคอแล้วเฮ้ย เฮ้ยสุดยอดไปเลยพลังเนี่ยมาพี่มาแล้วไอ้น้องโอ้ยเฮ้ยใจเย็นน้อง ใจเย็นน้องเอ้หมุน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  <laughs> มาหักคอหักคอแล้วจ้าวิ่งแล้วจ้า <laughs> ไปไหนจ้า <laughs> ขึ้นรถกูไหม อืมมาอย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ย อย่าโว้ยโคตรแรง สุดยอดเลย skill นี้ชอบมากกูขอตีก่อนกูขอตีก่อน ขอตีก่อน หมุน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 ตรงนี้ได้สักคนแหละเอา ตัว cancel เฉยพี่ชาย ทำกับพลังโอคารุนได้ไงไว้หน้ากูบ้างโอ้โหมึง combo โหดจัดเลย <laughs> ไว้หน้าล่างโหดล่างโหดกูบ้าง และนี่แหละครับคือโอคารุน เฮ้ย map นี้ดีดีดีนะครับถ้าอนาคตมีพลังเยอะก็น่าจะตึงนะ map น่าจะคนเล่นหลายหมื่นแน่นอนโอเคคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะฮะเอาง่ายกูเล่นไม่ค่อยเป็นเจอกันคลิปหน้า มาต่อยาวๆแน่นอน let's go
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป